เฉพาะเฉพาะมรดกจากพ่อตาเนี่ย <laughs> มันก็มันก็เกือบพันล้านแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ได้แบ่งนะเออนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นเออผมไม่มีลูกอะนะครับนะมันก็ทำงานได้อย่างมีความสุขอะนะครับนะเพราะนั้นเพราะนั้นอันนี้มันก็เป็นความบ้าของผมอย่างหนึ่งอะในการทำงานอะนะผมเนี่ยใช้เงินทำงานเนี่ย เดือนนึงล้านกว่าที่ถามว่า ทำไมต้องใช้ล้านกว่า มันพอไหมล่ะ ถูกไหมครับผมคดีแต่ละคดีเนี่ยก็สามสี่แสนแล้ว ถูกไหมเอาท่านก็เห็นอยู่ แล้วถามว่าสำนักงานแห่งชาติมีให้ผมแบบนี้หรือเปล่า เมื่อไม่มีผมก็ต้องต้องทำถูกไหมครับเออต้องทำเพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะประชาชนเขาคาดหวัง ว่าเอ้ยเอองานนี้โจ๊กออกมันต้องทำได้ งานนี้โจ๊กออกมันต้องทำได้แล้วผมก็ทำได้ทุกงาน ถูกไหมครับนะแต่ถามว่าไม่มีเงินแล้วจะไปทำยังไง ถูกไหมครับอ้าวเอาผมถามสื่อที่ว่าเอ่อถ้าท่านถ้าท่านไม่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 เอาเงินเนี่ยเอา ออกไปจับผู้หาวันนี้สตาร์ทรถไปเนี่ยง่ายง่ายไม่ต้องไปตั้งฐานเนี่ย ท่านก็ต้องใช้ค่าน้ำมันรถแล้ว